อันนี้เป็นเหล็กกล่องบางประมาณ 1.2 มิลนะครับ ผมก็เอามาทำการเชื่อมเดินแนวนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เชื่อมนะครับ หลังจากที่ผมเชื่อมเดินแนวนะครับ ก็ ลักษณะแนวเชื่อมก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หมายถึงว่าเวลาผมเดินนะครับ ผมใช้ ผมปรับไฟอยู่ที่ประมาณ 65 แอมป์นะครับ จี้ให้ติดใกล้ๆ จี้ให้ระยะอาร์คใกล้มากที่สุด แล้วเดินแนวก็เดินให้เร็วมากที่สุดนะครับ มันก็จะสามารถที่จะเดินแนวได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็สามารถที่จะเดินแนวได้ แต่ลักษณะการเชื่อมเนี่ย ก็คือเราต้องเดินให้เร็ว นะครับ เดินให้เร็วระยะอาร์คให้น้อยนะครับ มันก็สามารถที่จะ เชื่อมเดินแนวกับเหล็กบางได้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนสามารถเอาไปทำได้นะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ อยู่ที่การฝึกฝน ไม่ใช่ว่า ทำได้นะครับ ต้องฝึกฝนนะครับ ต้องฝึกฝน คนที่บอกว่า แค่นี้ไม่บางเลยแค่นี้ไม่บางเลยก็ อยากจะบอกว่า ก็ลองมาทำให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็อยากมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับเราคุยกันได้เรา สอนกันได้เราแบ่งปันกันได้นะครับเราอย่ามาไอ้นี่กันดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ จะเป็นแนว butt joint แนวต่อชนหรือแนว fillet เราก็สามารถเชื่อมเดินแนวได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยววัดดูให้เดี๋ยววัดความหนาให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะเดี๋ยวผมขยับเข้าไปดูใกล้ๆแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกว่า หนาเท่าไหร่ ปึ๊บเดี๋ยวผมเซตศูนย์ก่อนนะฮะเซตศูนย์ก่อน นี่ความหนาประมาณ 1.1 1.2 มิลนะครับเห็นไหมครับ ผมก็สามารถเชื่อมเดินแนวธรรมดาปกติได้นะครับ เชื่อมเดินแนวธรรมดาปกติได้พร้อมกับเชื่อมแนว fillet ได้นะครับเห็นไหมครับ อุ้ยร้อน ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะครับฝึกฝนอยู่ที่ปรับไฟ นะครับ ถ้าคนที่ดูแนวเป็นนะครับก็จะดูรู้นะครับว่าแนวแบบนี้มันก็จะ คือแนว fillet ที่สามารถเชื่อมเดินแนวได้นะครับเห็นไหมครับ นี่ ฝั่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ฝั่งนี้โอเคเลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าดูจาก ขี้ฟักด้านนอกนะครับตรงส่วนที่เราเริ่มต้นอ่ะมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอเดินมาเรื่อยๆมันก็จะโอเคนะครับดีเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ผมได้เอามาทดลองเชื่อมให้ดูแล้วนะครับก็คือเหล็กกล่องเนี่ยมันจะเป็นเหล็กกล่องประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้ว นะครับเอามาตัดแล้วก็ต่อชนให้ดูกันนะครับแล้วก็เดินแนวให้ดูกันนะครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับก็เทคนิค ง่ายๆก็คือ วิธีการก็คือเราต้องปรับไฟให้ ขนาดเท่ากับขนาด diameter ลวดเชื่อม ระยะ arc ให้มันน้อยที่สุดหมายถึงว่าระยะ arc เนี่ย ปรับไฟให้ได้ตามกระแสปรับไฟให้ได้ตามขนาดของลวดเชื่อม ระยะ arc ให้มันใกล้ชิ้นงานมากที่สุดเนี่ยให้มันใกล้ชิ้นงานมากที่สุดนะครับ ให้มันเกือบชิดติดชิ้นงานเลย แล้วเดินให้เร็วนะครับเทคนิคเดินแนวเชื่อมเหล็กบางก็มีอยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าจะให้มันดีนะครับ เหล็กกล่องที่เป็นกล่อง ชุบกัลวาไนซ์เวลาเราเชื่อมไปนะมันจะไม่ค่อยติด นะครับ ก็เจียผิว ชุบซิงค์ชุบกัลวาไนซ์นี่ออกก่อนแล้วก็เอามาประกอบต่อกันนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปเชื่อม ค่อยเอามาเชื่อมเดินแนวนะครับ ก็วันนี้เอาเทคนิคมาให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับบางคนบอกว่า แค่นี้ไม่เห็นบางเลยแค่นี้ไม่เห็นบางเลย1 มิล2 มิล3 มิลจะว่าบางหรือไม่บางเนี่ย มันไม่ได้ มันอยู่ที่แต่ละคนนะครับแต่ละคนบอกว่า1 มิลไม่บางถ้างั้นก็ต้องไปเชื่อมสังกะสีก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่บอกว่าไม่เห็นบางเลยลองเอาลวดเชื่อมไฟฟ้าเนี่ยเอาลวดเชื่อมไฟฟ้าเนี่ยไปเชื่อมสังกะสีให้ดูหน่อยแล้วมาโชว์ที่คลิปให้ดูหน่อยนะ สำหรับผมอ่ะ1 มิลก็ผมว่าผมบางแล้วนะครับบางคนก็บอกว่า2 มิลบางสำหรับผมแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะก็อยากจะฝากไว้ ผมไม่ได้ว่าบอกว่าผมเก่งนะแต่ที่ผมทำได้ขนาดนี้ผมก็ต้องฝึกฝนนะครับ ไม่อยากจะให้มันดราม่านักหรอกครับคลิปนี้ แต่เห็นบอกว่าไม่เห็นบางเลยไม่เห็นบางเลย ก็อยากจะดูเหมือนกันนะครับว่า คนที่บอกว่าไม่บางก็ลองมาเชื่อมให้ดูกันหน่อยนะครับ มันกระบวนการเชื่อมมันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับมีอยู่หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมไฟฟ้าเชื่อม TIG เชื่อมแก๊สเชื่อมพลาสมาเชื่อม submerse เชื่อม flux core หรือว่าบัดกรีถ้าเป็นเหล็กบางๆก็บัดกรีไม่ดีกว่าเหรอ เอาเชื่อม TIG เชื่อม TIG เชื่อมอาร์กอนที่เขาพูดกันอ่ะเอามาเชื่อมไม่ดีกว่าเหรอสวยงามกว่าเชื่อมไฟฟ้าเยอะแยะเลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ